อัญญา บอนสี สวัสดีครับ พบกับอัญญา บอนสีใน EP ไม้กระถาง 6 นิ้วเป็นประจำเช่นเคยทุกวัน วันละ 1-2 คลิป อัญญา บอนสีจัดโปรในเดือนมกราคมนะครับ โปร 4 กระถางขึ้นไปส่งฟรี ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ กรณี 1-3 กระถางค่าจัดส่ง 50 บาท ลูกค้าสามารถรับแล้วฝากไว้ให้ครบถึง 4 กระถางก่อนได้แล้วค่อยทำการจัดส่ง แต่พ่อค้าขออนุญาตนะครับ รับฝากได้แค่ 2 สัปดาห์นับจากกระถางแรก หรือจะเลือกจากหลาย ๆ EP มารวมกันก็ได้พ่อค้าคิดค่าจัดส่งแค่รอบเดียวเมื่อไหร่ที่ครบ 4 กระถางนะครับ 4 กระถางขึ้นไปพ่อค้าจัดส่งให้ฟรี ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงพ่อค้าจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมา กรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางคิดที่ 50 บาท รับ 4 กระถางขึ้นไปจัดส่งฟรี สามารถรับจากหลาย ๆ EP มารวมกัน แล้วค่อยจัดส่งทีเดียวก็ได้ หากรับแล้วยังไม่ครบ 4 กระถางสามารถฝากพ่อค้าไว้ได้พ่อค้าขออนุญาตรับฝากแค่เพียง 2 สัปดาห์สำหรับลูกค้าที่รับฝากไว้ ไม้ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ปลูกมานะครับ 4 เดือนถึง 7 เดือน โดยประมาณขึ้นอยู่กับว่าต้นไหนโตเร็วโตช้า โดยที่ไม่ได้ทำการรื้อปลูกใหม่นะครับ ถ้ารื้อปลูกใหม่จะไม่ได้ความสวยเท่านี้สำหรับไม้ที่อายุ 4-6 เดือน ดังนั้นลูกค้ารับไปแล้วนะครับ แนะนำให้อัพไซส์กระถางขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะยุบค่อยทำการรื้อปลูกใหม่ เมื่อรับไปแล้วนะครับ ไม่ควรทิ้งไว้ในกระถาง 6 นิ้วแบบนี้เป็นเวลานาน เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยโต สาเหตุที่ทางสวนไม่ได้อัพไซส์กระถางให้เนื่องจากว่าถ้าอัพไซส์กระถางขึ้นไป ราคาค่าจัดส่งจะแพงขึ้นมากกว่านี้ เนื่องจากว่าน้ำหนักของดินและขนาดของกระถางใหญ่โตขึ้น 1 กล่องก็ใส่ได้ไม่กี่ต้น ดังนั้นก็เลี้ยงให้โตๆแล้วให้ลูกค้าไปบำรุงต่อ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ครับ
มาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ขุมทองฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง ขุมทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 160 บาทครับ กระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 160 บาทครับ ขุมทองกระถางที่ 2 ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางเช่นกัน กระถางนี้ฟอร์มโตขึ้นมา กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 170 บาทครับ ขุมทองกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 170 บาทครับ ฟอร์มโตๆสาวขอนแก่นฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางสาวขอนแก่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับสาวขอนแก่นให้ไปที่ราคา 120 บาทครับศิลาเพชรฟอร์ม2ต้นในกระถางศิลาเพชรฟอร์ม2ต้นในกระถางวันนี้มีมาแบ่ง1กระถาง ป้ายขาว ด่างขาวนิดหน่อย ศิลาเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พรพระร่วงฟอร์ม2ต้นในกระถาง พรพระร่วงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับพรพระร่วง2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ม่วงมงคลฟอร์มโตๆ ฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มโตๆแบบนี้ ม่วงมงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับม่วงมงคลให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์มโตๆต้นโตๆ พนมไพรกระถางที่1กับ ใบไผ่ยาวเขียวครับ พนมไพรกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับเป็นพนมไพร1เป็นใบไผ่ยาว อีก1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ กระถางแรกพนมไพรให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พนมไพรกระถางที่2ครับฟอร์มสวยๆ ฟอร์ม4ต้นในกระถาง กัดสีมาแล้ว พนมไพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พนมไพรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญาดำรงราชานุภาพวันนี้มีมาแบ่ง3กระถาง พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่1ฟอร์มเล็กกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ1ต้นกับ1หน่อให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่2พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่3ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับพญาดำรงราชานุภาพกระถางที่3ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ พญามุจลินฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีชมพูมาแล้วนะครับฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถาง พญามุจลินฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดหลอดใหม่กัดสีชมพูมาแล้ว พญามุจลินฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญามุจลินให้ไปที่ราคา120 บาทครับ บางใหญ่ ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีชมพูสวยๆบางใหญ่กระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับบางใหญ่ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา110 บาทครับสีชมพูสวยๆฮองเฮา วันนี้มีมาแบ่ง1กระถางฮองเฮาฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังขึ้นมาฮองเฮากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับฮองเฮากระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หนวดมังกรเขียวยังไม่เห็นด่างนะครับ หนวดมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับหนวดมังกรยังไม่ด่างให้ไปที่ราคา50 บาทครับ เล็บมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางเล็บมังกรเริ่มกัดสีมาแล้ว เล็บมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับเล็บมังกรให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ลูกไม้สีพาสเทลครับสีส้ม ด่าง ฟอร์มสองต้น ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ลูกไม้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับลูกไม้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัตนบุรีฟอร์มสองต้นในกระถาง รัตนบุรีวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับรัตนบุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์มโต วิมานชมพูฟอร์มสองต้นในกระถาง วิมานชมพู ฟอร์มสองต้นในกระถางสีชมพูสวยๆวิมานชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับวิมานชมพูให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วิจิตรจินดาฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางป้ายสวยๆวิจิตรจินดากระถางที่1พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่1ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่2ฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายสวยๆเช่นกัน วิจิตรจินดากระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ วิจิตรจินดากระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ สีมหาโพธิ์ฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีชมพูสวยๆสีมหาโพธิ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา160 บาทครับสีมหาโพธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา160 บาทครับ นางฟ้าจำแลงฟอร์มสองต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงฟอร์มสองต้นในกระถาง สีชมพูสวยนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับนางฟ้าจำแลงให้ไปที่ราคา60 บาทครับ สีเทพารักษ์ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆสีเทพารักษ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับสีเทพารักษ์ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ มงคลปฐมฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ เขาก็ด่างเหลือง มงคลปฐมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา50 บาทครับมงคลปฐมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ พญามนฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ สองต้นกับหนึ่งหน่อพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พญามนให้ไปที่ราคา80 บาทครับกระถางที่1พญามนกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางพญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับพญามนกระถางที่2ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ บอนกาบขันธกุมาร ฟอร์ม1ฟอร์ม2ต้นในกระถางขันธกุมารกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับขันธกุมารให้ไปที่ราคา80 บาทครับ บอนกาบสีสมบูรณ์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีสมบูรณ์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับบอนกาบสีสมบูรณ์ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ บอนกาบออกโทนสีชมพูเช่นกันนะครับนารีสยาม นารีสยามฟอร์ม1ต้น ในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ นารีสยามให้ไปที่ราคา80 บาทครับ รัตนมณีฟอร์ม2ต้นในกระถาง รัตนมณีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัตนมณีให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่น ฟอร์ม2ต้นในกระถางสีสวยๆเศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับเศรษฐีเมืองขอนแก่นให้ไปที่ราคา100 บาทครับ รัตนรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ด่างน้อยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับรัตนรุ่งเรืองให้ไปที่ราคา60 บาทครับ มิตรไมตรีวันนี้มีมาแบ่ง1กระถาง มิตรไมตรีฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับมิตรไมตรีให้ไปที่ราคา100 บาทครับ จบพระนครฟอร์ม2ต้นในกระถาง จบพระนครกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับจบพระนครให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง สอพิญญาวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หน่อ2ใบ สอพิญญากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับสอพิญญาให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หงเหินวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางหงเหินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงเหินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงเหินกระถางที่1ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ หงเหินกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ หน่อโตกับหน่อเล็ก2ใบด้านล่างครับ หงเหินกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับหงเหินกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เมืองกาญจนบุรีฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองกาญจนบุรีฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อด้านข้างนี้ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับเมืองกาญจนบุรีให้ไปที่ราคา80 บาทครับ พรกนกฟอร์ม2ต้นในกระถาง หน้าไม้กัดสีมาแล้วสวยๆพรกนกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับพรกนกให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ธาตุบางแก้วฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ ธาตุบางแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับธาตุบางแก้วให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์มโตๆ ชินบัญชรฟอร์ม1ต้น1หน่อ ชินบัญชรฟอร์ม1ต้น1หน่อชินบัญชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับชินบัญชรให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หนุมานประสานกายวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางกระถางที่ 1หนุมานประสานกายป้ายน้อย กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับหนุมานประสานกายป้ายน้อย หนุมานประสานกายกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หนุมานประสานกาย
มงกุฎเพชรวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางมงกุฎเพชรกระถางที่ 1 ออกโทนหน้าชมพู มงกุฎเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับมงกุฎเพชรกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ มงกุฎเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางออกโทนหน้าขาว มงกุฎเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ สีเบญจรงค์ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกัดสีมาสวยแล้วสำหรับสีเบญจรงค์ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางสีเบญจรงค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางที่ 1 ออกโทนชมพู วันนี้มีมากระถางเดียวครับเกษตรศาสตร์กระถางนี้ออกโทนชมพู เกษตรศาสตร์ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเกษตรศาสตร์ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พระรามฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเป็นพระรามไซส์เล็กกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับพระรามให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ ปราสาททองฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อโตนะหน่อสูงเท่าแม่แล้ว ปราสาททองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ตีเป็นว่าฟอร์ม 2 ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พันดาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง พันดาวฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้เป็นฟอร์มเล็กพ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับพันดาวให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ปราดเมืองขอนแก่น เป็นฟอร์มกอนะครับนับได้ประมาณ 6 ต้น ปราดเมืองขอนแก่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับปราดเมืองขอนแก่นกระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ถ้าเป็นฟอร์มกอประมาณนี้ถ้ายังอยู่ในกระถางเล็กเขาก็จะเล็กตามนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ up size กระถางเขาจะโตเร็วขึ้นเนื่องจากว่า ธาตุอาหารเยอะขึ้นเขาไม่ต้องแย่งกันเขาก็จะโต กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับกระถางที่ 1ปราดเมืองขอนกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ปราดเมืองขอนกระถางนี้ออกโทนหน้าสีแดง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทเช่นกันครับกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับปราดเมืองขอน นพเก้าด่างสวย ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางนพเก้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับนพเก้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ด่างสวยฟอร์มโตให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ วิจิตรจินดาสายลุ้นครับ ไม่ป้าย แต่สีสวย วิจิตรจินดาฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับวิจิตรจินดาสายลุ้นให้ไปที่ราคา 50 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หลวงปู่หิน หลวงปู่หินฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงปู่หินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 160 บาทครับ หลวงปู่หินให้ไปที่ราคา 160 บาทครับ มหาเศรษฐีลุ้นครับลุ้นป้าย ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ มหาเศรษฐีสายลุ้นให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ หนุมานเชิญธงฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีมาสวยๆหนุมานเชิญธงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ หนุมานเชิญธงให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มณีเมฆขลาสายลุ้นฟอร์ม1ต้นในกระถาง มณีเมฆขลาสายลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ มณีเมฆขลาสายลุ้นให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ คุ้งวิมานฟอร์ม1ต้นกับ2หน่อหน่อโตๆ คุ้งวิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับคุ้งวิมาน1ต้น2หน่อให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ หนุมานสืบมะคาฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่ป้ายสวย หลอดใหม่ก็ป้ายมาเช่นกัน หนุมานสืบมะคากระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับป้ายทุกใบให้ไปที่ราคา 120 บาทครับหนุมานสืบมะคา ยักษ์รามสูรฟอร์ม1ต้น1หน่อ ยักษ์รามสูรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ1ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา 110 บาทครับยักษ์รามสูร ยักษ์รามสูรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นกับ ฟอร์ม3ต้นกับ2หน่อ ยักษ์รามสูรฟอร์ม3ต้น2หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ ใบดกๆให้ไปที่ราคา 130 บาทครับยักษ์รามสูร สาวโพธารามวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางกระถางนี้มีทั้งหมด3ต้นกับ1หน่อ หลอดใหม่เริ่มกัดสีขาวมาแล้ว สาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ3ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ มณีมรกตสายลุ้นฟอร์ม2ต้นในกระถาง มณีมรกตสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ มณีมรกตสายลุ้นให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ ชมพูทวีปฟอร์ม3ต้นกับ2หน่อ3ต้นกับ2หน่อด้านข้างนี้ ชมพูทวีปกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ3ต้นกับ2หน่อ เล่าปี่วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเล่าปี่ฟอร์มโตๆหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อหนึ่งต้นกับสองหน่อ เล่าปี่กระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเล่าปี่กระถางที่หนึ่ง เล่าปี่กระถางที่สองฟอร์มสามต้น กับหนึ่งหน่อ เล่าปี่กระถางที่สองฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ละอองทรายฟอร์มโตๆหลอดใหม่มาสีชมพูสวยๆละอองทรายกระถางนี้พ่อค้าฟอร์มสองต้นในกระถาง ละอองทรายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับละอองทรายกระถางที่สองให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เรียกทรัพย์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเรียกทรัพย์กระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางเรียกทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เรียกทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน เรียกทรัพย์กระถางนี้ฟอร์มโตๆ พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ พญานาคราชฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่าง พญานาคราชกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับพญานาคราชฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ หยาดฝนฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสองต้นในกระถาง หยาดฝนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา 120 บาทครับหยาดฝน เพชรมณฑลฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อด้านล่าง หนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเพชรมณฑลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับเพชรมณฑลให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีโทรมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร อย่าลืมเลข EP ด้านบนขวามือ ท่านรับชมจาก EP ไหนจะได้ไม้ตรงตามนั้น สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ